มะขามยักษ์กับพริกเกลือชาววังครับทุกคนมื้อนี้จัดมาครบทุกสูตรเลยครับมีสูตรดั้งเดิมพริกเกลือลาวกะปิแห้งบ๊วยแล้วก็ น้ำปลาหวานชาววังสูตรของร้านเลยครับทุกคนนี่ แซ่บๆนะกันครับผม เอากุ้งเน้นๆเลยครับโอ้โหทุกคนนี่ เอาน้ำปลาหวานก่อนเลยอือหือ ป๊าด อืม อืม ป๊าด อร่อยเข้ากันมากทุกคนอือดูแบบ ป๊าด กุ้งเน้นๆโอ้ย ย้อยย้อย อืม อร่อย นี่สูตรดั้งเดิมทุกคน ป๊าดคุยไปหลายๆเลย อืม อืม สูตรดั้งเดิมก็อร่อยทุกคนนี่พริกเกลือลาว ดู จัดจ้านมากอือ อืม อืม ป๊าด เผ็ดเค็มนัว กะปิแห้งทุกคน โอ้ย หอมกะปิมากทุกคน อืม อืม ป๊าด รสบ๊วยทุกคน อืม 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 แซ่บทุกสูตรเลยทุกคนเข้ากันกับมะขาม ทุกสูตรเลยบอกเลย เนี่ย ดูโอ้โห อืม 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 บ๊วย บ๊วยก็อร่อยทุกคนนะ เข้ากับแบบของส้มๆมากเลยนะเนี่ย อืม อืม แซ่บ เนี่ยน้ำปลาหวานทุกคนอือ เนี่ย ชอบอันนี้มากเลยโอ้โห ดู ป๊าดกุ้งเน้นๆอือ อืม อืม อืมดูปลาอือ อืม ปาด อร่อยมากทุกคนบอกเลย นี่พริกเกลือลาวก็แซ่บทุกคน นัวนัวเผ็ดเค็มนี่ นี่ดู นี่ดู จ้ำไปเยอะๆเลย อืม อืม ปาด มะขาม เปรี้ยวเข็ดฟันมาก อร่อย